ดีประชาชนไทย หนูชื่อเด็กหญิงโมนิก้า ทำไมนักข่าวที่ไทยเอาหนูไปโพสต์ว่าหนูขอเขา ไปเรียนอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็เอาหนูไปกลับต่อว่าหนูไหว้ขอเขาไปเรียนที่ประเทศไทย ทั้งทั้งที่หนูไม่เคยไหว้ขอไปเรียนที่ประเทศไทยเลย หนูอยากบอกว่าหนูไม่ เคยขอไปเรียนที่ประเทศไทยเลย ข่าวไทยเอาแต่หลอกประชาชนแล้วตอนนี้หนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนสุวรรณภูมิที่กัมพูชา ข่าวไทยหลอกแต่ประชาชนทำข่าวออกมาให้จริงๆหน่อยนะคะ
หลังจากที่มีการ ปล่อยข่าวออกมาจากทางฝั่งเขมรนะครับว่า เขมรไม่ยินดีที่จะส่งเด็กของตัวเองเข้ามาเรียนในไทยรวมถึงนายฮุนมาเน็ตก็ได้ประกาศให้กับประชาชนเขมรได้ทราบว่า รัฐบาลของนายฮุนมาเน็ตนั้นไม่มีนโยบายที่จะให้เด็กเขมร นะครับที่เคยได้รับการศึกษาจากทางการไทยเนี่ยให้ย้อนกลับเข้าไปเรียนใหม่ แล้วก็ไม่ยินยอมที่จะให้มีการเปิดด่านทางเขมรเพื่อให้เด็กนั้นข้ามฝั่งไปเรียนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับมีการโปรโมทมาอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์โดยประมาณนะครับอาจจะไม่ถึง แต่ก็ตีตัวเลขกลมๆไปว่าประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับจึงกลายเป็นที่ฮือฮานะครับเพราะว่าก่อนหน้าที่นายฮุนเซนจะประกาศนั้นเนี่ยนะครับมีข่าวเรียกร้องจากคลิปคุณครูเขมรคลิปเด็กเขมรว่าคิดถึงประเทศไทยอยากจะมากลับมาเรียนเมืองไทยนะครับและความจริงนั้นจะอยากจะกลับมาเรียนจริงหรือไม่นายฮุนเซนประกาศตรงนี้จริงหรือเปล่าและรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาของเขมรย้ำตอกย้ำว่าไม่มีนโยบายให้ไปเรียนตรงนี้ล่าสุดอยากจะกลับเข้ามาเรียนแล้วจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวไปติดตามฟังพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารก็ฝากการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการเปิดกั้นการมองเห็นของทาง YouTube นะครับ เอาละครับเรื่องของการที่เด็กเขมรอยากจะกลับเข้ามาเรียนในประเทศไทยมันก็เป็นข่าวกันอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งนะครับ นายฮุนมาเน็ตเนี่ยนายกรัฐมนตรีของเขมรเนี่ยนะก็ออกมาประกาศว่า รัฐบาลของนายฮุนมาเน็ตไม่มีนโยบายที่จะทำให้มีการเปิดด่านเพื่อการศึกษา และก็ไม่ยอมให้เด็กทุกคนในเขมรกลับเข้าไปเรียนโดยมีคำสั่งกำชับไปถึงหน้าด่านว่าไม่อนุญาตเปิดให้นักเรียนของเขมร ทุกระดับชั้นที่เคยเข้าไปเรียนในเมืองไทยได้กลับเข้าไปศึกษาต่อ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีการส่งสัญญาณไปถึงกระทรวงศึกษาธิการของเขมรนะครับโดยรัฐมนตรีและกระทรวงศึกษาเนี่ย ก็ได้ออกมาประกาศย้ำยืนยันนะครับตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีเขมรก็คือนายฮุนมาเน็ตว่า กระทรวงศึกษาเขมรมีโรงเรียนมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดโรงเรียนทั่วประเทศรวมถึงสถาบันอุดมศึกษามีมากกว่าสามสิบเจ็ดแห่ง แล้วก็นะครับไม่มีนโยบายที่จะให้เด็กเขมรนั้นกลับเข้าไปเรียนเมืองไทยหรือเรียนภาษาไทยอีกต่อไป ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็มี เอฟ ซี นะครับแล้วก็มี ชาวชาวเน็ตเนี่ยก็ได้เอาคลิปมาเปิดให้ดูว่าเนี่ยเนี่ยนักเรียนมึงเรียกร้องอยากจะกลับเข้ามาเนี่ยนะครับ จนกระทั่งนะฮะมีคนเอาคลิปของ อีโมนิก้าเนี่ยนะครับ หรือนางโมนิกไอเด็กไอเด็กเฮียนั่นน่ะ ที่มายืนชี้หน้าด่าคนไทยว่าเสียมไปยึดบ้านเขาไปอะไรเขา นะครับพูดเป็นภาษาไทยชัดแจ๋วเลยนะฮะจนกระทั่งมันมีเรื่องคลิปเนี่ยโผล่ขึ้นมา อีกรอบหนึ่งนะครับทำให้ไอเด็กเฮียคนนี้เนี่ยออกมาทำคลิปบอกว่าตอนนี้เขาเรียนอยู่ที่เขมรและเขาไม่มีความคิดที่จะกลับไปเรียนที่ที่เสียมหรือเรียนที่ประเทศไทย เนื่องจากประเทศไทยเป็นโจรไปปล้นบ้านปล้นเมืองเข้ามาเขาเลยกลับบ้านไม่ได้เขาต้องมาอยู่กับญาติและญาติเขาก็กลับให้เขาไปเรียนต่อในเขมรซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็มีเด็กเขมรอีกหลายคนก็เริ่มทำคลิปนี้ออกมาว่าไม่อยากเรียนไม่กลับไปแล้วไม่อะไรแล้วเรามีโรงเรียนพอที่จะเรียนอยู่ สุดท้ายกลุ่มเด็กพวกนี้อีกจำนวนมากไม่สามารถกลับเข้าไปเรียนโรงเรียนเดิมได้ ประเด็นคือหนึ่งเนี่ยนะครับเด็กพวกนี้เริ่มต้นมาเนี่ยมันก็เข้ามาเรียนที่ประเทศไทยนั้นมันไม่มี ระเบียนประวัติการศึกษาในเขมร นะครับจนทำให้เด็กนะครับนับพันคนเลยที่เคยมาเรียนในไทยเนี่ยกลับเข้าไปเรียนเขมรในโรงเรียนเขมรไม่ได้ และหลายคนที่มีบ้านอยู่ในเขมรก็ ห่างไกลกับจากโรงเรียนหลายสิบกิโลนะครับทำให้การเดินทางเกิดความยากลำบากและที่สำคัญเมื่อไปนะครับรายงานตัวที่โรงเรียนก็จะขอให้เข้าเรียนเนี่ย ก็โรงเรียนก็ตรวจสอบประวัติไม่พบระเบียนประวัติการศึกษาจึงไม่สามารถรับให้นักเรียนเหล่านี้เข้าไปเรียนในโรงเรียนได้จึงเกิดปรากฏการณ์นะครับร้องเรียนไปยังรัฐบาลปรากฏว่านายฮุนเซนประกาศให้นายฮุนมาเน็ตเนี่ย ประกาศให้รับนักเรียนเหล่านี้ที่เป็นนักเรียนที่เคยไปเรียนในเมืองไทยเอากลับเข้าเรียนให้หมดโดยไม่มีเงื่อนไขอย่างใดแต่ปัญหามันไม่ได้จบอยู่ที่ว่าเข้าไปเรียนแล้วแล้วเรียนได้เลย ปัญหาก็คือนะครับเด็กนักเรียนที่แม่งเรียนในเมืองไทยปรากฏว่า ต้องกลับไปเรียนซ้ำชั้นคือตัวเองเนี่ยเรียนปสามจบแล้วแล้วอยู่ในระหว่างเรียนปสี่และเกิดเกิดการสู้รบขึ้นมา เขาต้องกลับไปเรียนปสามใหม่เพื่อไปปรับพื้นฐานภาษาเขมรโดยโรงเรียนต่างๆที่เปิดรับนักเรียนเหล่านี้อ้างว่า ภาษาเขมรไม่ถูกต้องไม่แข็งแรงนะครับเนื่องจากไปอยู่ไทยมานานทำให้ภาษาหรือสำเนียงเนี่ยผิดเพี้ยนไปไปได้ยินภาษาสุรินทร์ไปได้ยินภาษาบุรีรัมย์ ซึ่งไม่ตรงกับภาษาเขมรแท้นะครับและเพื่อนๆในห้องไม่ยอมรับก็เลยเกิดปัญหานักเรียนไม่อยากไปโรงเรียน ดังนั้นช่วงหลังที่ผ่านมาเริ่มมีเด็กนักเรียนเขมร นะครับเริ่มทำคลิปออกมาอยากจะกลับเข้ามาเรียนในเมืองไทย ขอโอกาสนะครับประเทศไทยให้เปิดการศึกษาตรงนี้จนกระทั่งเขมรรู้รู้แล้วแล้วดูแล้วว่าไม่น่าจะรอด พอไม่น่าจะรอดแล้ววิธีการเดียวของเขมรก็คือฟ้อง คือฟ้องครับล่าสุดนะฮะทางรัฐบาลของนายฮุนมาเน็ตมีคำสั่งไปที่กระทรวงศึกษา ทำหนังสือยื่นฟ้อง ยู เอ็น นะครับว่าไทยเนี่ยนะครับละเมิดเรื่องของการศึกษานะครับด้านมนุษยธรรมด้านการศึกษาและประเทศไทยก็ยังทำผิดต่อหลักนะครับ กฎบัตรของ ยู เอ็น ด้วยนะเรื่องนี้จึงขอให้ ยู เอ็น เนี่ยบังบังคับให้ไทยต้องเปิดด่านรับนักเรียนเหล่านี้ กลับเข้ามาเรียนเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่เขมรได้ยื่นกับ ยู เอ็น ไปแล้วส่วนผลเป็นยังไงตอนนี้ยังไม่ทราบ ยังไม่มีใครรู้ว่าผลออกมายังไงแต่ที่แน่ๆชาวบ้านสี่จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของประเทศเขมรนั้น พูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่รับ ปัญหาต่อมาคือถ้าเกิดสมมุติว่าไม่รับเด็กเหล่านี้ขึ้นมาแล้ว ยู เอ็น เปิดกฎขึ้นมาแล้วปรากฏว่าไทยเนี่ยไปลงนามเอาไว้เรื่องการให้สิทธิประโยชน์นะครับทางด้านมนุษยสิทธิชนเนี่ยนะครับเรื่องของทางการศึกษาจะต้องเอาเด็กพวกนี้กลับเข้ามาเรียนใหม่ทั้งหมดเนี่ย เรื่องนี้เป็นปัญหาของรัฐบาลชุดใหม่ทันทีเลยนะครับว่า คุณจะยืนอยู่ตรงไหนแล้วใครละก่อนหน้านั้นไปลงนามยอมรับเรื่องนี้ทั้งที่จริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้เพิ่งจะมีมันมีมานานแล้วแต่ว่า มันมีกฎข้อที่ยี่สิบสองเรื่องสัญชาติด้วยแล้วเรื่องการศึกษาไอ้พวกนี้มันเข้ามาเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับเอามาผูกไว้ก้อนเดียวกัน ปัญหาของรัฐบาลน่าจะแก้อย่างไรประชาชนจะยอมรับได้หรือไม่ทั้งทั้งที่ทุกคนส่งเสียงออกมาแล้วว่าไม่เปิดด่าน ไม่รับเด็กเขมรเข้ามาเรียนเพราะเนื่องจากว่าคนพวกนี้เลี้ยงไม่เชื่อง ก็ต้องติดตามกันดูนะครับว่าประเทศไทยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลใหม่จะดำเนินนโยบายอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาของเด็กเขมรจะเอื้อเฟื้อเหมือนเดิมก็จะถูกประชาชนสาปแช่งและประชาชนไล่อาจจะมีม็อบนะครับย่อมย่อมขึ้นมาและเรื่องนี้อย่าเห็นเป็นเรื่องเล็กนะครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีการเปิดรับขึ้นมาม็อบใหญ่จะตามมาอีกสมทบอีกหรือไม่อย่างไรพี่น้องมีความเห็นยังไง ลองแสดงความเห็นขึ้นมาดู แต่ย้ำนะครับ รัฐบาลรักษาการนี้ไม่มีอำนาจสั่งเปิดปิดด่าน แต่ต้องรอรัฐบาลใหม่ แล้วใครจะมาเป็นนายกและรัฐบาลใหม่ที่มีนายกคนใหม่ จะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ต่อไป ถ้าพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตาม ถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนรายการเรามี คิว อาร์ Code และเลขที่บัญชี รวมถึงปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับต้องลำลากันไปก่อนฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ด่าจนได้ดีมีจริง โมนิก้าเด็กเขมรเรียนไทย ด่าไทยฉ่ำหน้าชายแดน รัฐบาลยกย่องในความกล้า ส่งเรียนจบม หก จากกรณีที่เป็นไวรัลเมื่อไม่นานมานี้ เมื่อเด็กหญิงชาวกัมพูชาคนหนึ่งได้ออกมาพูดเป็นภาษาไทยหน้าแนวรั้วลวดหนามบริเวณชายแดน โดยกล่าวถึงผลกระทบที่ประชาชนได้รับ และยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของกัมพูชา ซึ่งคลิปนี้ได้กลายเป็นกระแสในทั้งประเทศไทยและกัมพูชา ล่าสุดทางรัฐบาลกัมพูชาได้เห็นถึงความดีและความกล้า ได้มอบทุนการศึกษาเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับโบราโมนิก้า เพื่อให้เธอได้มีโอกาสเข้าเรียนฟรีจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก อีกด้วย
นี่คือบ้านของประชาชนอยู่ข้างในนะคะ ประชาชนจะไม่มีบ้านอยู่อยู่แล้ว แล้วไทยทำแบบนี้